ข้าวจี่ทาไข่ก้อนเท่าไหร่ล่ะ
ก้อนสองพัน
ก้อนหนึ่งสองพัน มีทางประเภทอ่าหมากไม้เนาะมีมันหมากม่วงหมากสาลำขายทงอะไรล่ะ สิบห้าพันยอดวายก็มีนี่ฟ้าผมปอกสดๆเลยปลาคอใหญ่ปลาคอน้อยปลาในปลาเพาะปลาดุกนาเอี้ยนสบายดีพี่น้องเฮาหมดสู่ผู้สู่คนเนาะตอนนี้คลิปนี้สิพาพี่น้องเฮาไปเลาะไปเที่ยวตลาดเช้าสะหวันนะเขตหรือว่าตลาดสวรรค์ไซเป็นตลาดเช้าที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในนครไกรสอนพรหมวิหารพี่น้องเลยคืนนี้บ่าวสอนพักอยู่ที่นครไกรสอนพรหมวิหารหนึ่งคืนมาเลาะมาเที่ยวครับอ้ายที่มาจากฝั่งไทยเนาะคือลุงปีเตอร์จากซ่องเลาะซอแซบแล้วก็ไอเดดจากซ่องบาวเดชนครพนมนี่สิสิพาพี่น้องเขาไปเลาะตลาดเช้าสวรรค์ไซเนาะเบิ่งอาหารการกินเบิ่งอาหารธรรมชาติพี่น้องเลยเดี๋ยวเนาะพี่น้องเขาไปพบกันอยู่ที่ตลาดเช้าสวรรค์ไซกันเลยเนาะบรรยากาศยามเช้าเนาะพี่น้องเลยผู้คนกำลังสวนสนกันไปมานี่ก็เป็นรถโดยสารสวรรค์เซโปนนี่เป็นโซนด้านนอกของตลาดสวรรค์ไซเนาะเพิ่นก็จะเอามากล้วยมาวางขายมากล้วยผักกะหล่ำมีดอกบัวร้านขายข้าวจี่ทาไข่ก้อนเท่าไหร่ล่ะ
ก้อนสองพัน
ก้อนหนึ่งสองพันสองก้อนสองก้อนเด้อ
สองก้อนสี่พันสองก้อน
ข้าวจี่ใส่ไข่อ๋อเนี่ยสามสี่ โซนด้านนอกเพิ่นจะขายอาหารธรรมชาติเนาะ พืชผัก กุ้งหอยปูปลากบเขียด ผักสลัด ดอกดาวเรือง มัดสามพันกีบ มัดสามพันบ่
แม่น
อ่ามักถั่วมัดสามพันมัดบักใหญ่ มันแก่แล้วบ่
พอดีตำ
พอดีตำมาสองมัด สองมัด เอาละ ขายผักเนาะ ตัวโตนี่มันเท่าไหร่ตัวเขียว
โลแปดพันกีบ
อ๋อ
ตีเป็นโล
ขายเป็นโลเนาะ
โดย
เออ
เอา
เอาตัวนั้นละ <laughs> ให้ถามเบิ่งเลย มีทางประเภทอ่าหมากไม้เนาะมีมันหมากม่วง หมากสาลี่ก็มีนี่
โมแซ่บเด้อโมแซ่บเด้อ
สตรอเบอรี่
ได้ของกินขอบใจแล้วแล้วนี่ มันละครึ่ง
ดอกดาวเรืองงามเนาะแม่เนาะ งามขนาดนี้ ปลูกเองบ่ โอ้คักๆอืม หมักแตงมะเขือ ผักสลัดหอมป้อมผักชีหอมบัว
ห้าพันห้าพัน กินบ่กินบ่
มกยังก็แม่
มกไข่ปลา
มกไข่ปลา อันนี้นางเข้มนี่อ๋อเส้นบักใหญ่
ไปหาเลยทางเถื่อ เขามาในเมื่อ
อืมมีฮอดบังข้าวหลามนะ บังข้าวหลาม
ข้าวหลามเจ้าใส่เผือกใส่มันบ่ มันมันอยู่บ่ล่ะ มันเหนียวฮาโล นี่กระลำเป็นวงเลย หยิบได้พอเลยเข่ากล้องน้ำลาวน่ะ
โอ้ลูกปลา
โอ้ยก็บอกว่าลุกไปเลย จับใส่ถุง
หน่อไม้กุ้งเต้นน่ะอ๋อตัวของอยู่ของกินหลายเลยพี่น้องเอ้ยตลาดเช้าสะหวันไชผักหวาน
หวานบ่กอง
สองสิบพันแล้วขอบใจ โอ้แมงมีจังอะ
แมงสาบ
แมงคาม
แมงสาบน้อย
โอ้งามขนาดเนาะ
เรียกมาหุงนะนี่เนาะ
เบี้ยมังฮงก็มีเนาะเบี้ยมังฮงมะเพ็ด
ต้นเท่าไหร่สามต้นเท่าหาบ่
ผักกะหล่ำขายทงอะไรล่ะสิบห้าพันโอ้มีสามสามหน่วยเนาะสามหัวสิบห้าพันว่าบ่แพง
เน่า
อ๋อถั่วปลานะปลาบูหลายขนาดพวงจะพันปลาบูนะ
ต้องสามสิบ
สามสิบพันอ๋อขาขนาด
ข้าวปิ้งเด้อข้าวปิ้งเด้อ
มันเผาก็มีมันเผา
ขายได้บ่แมงดา แมงดาตัวละสิบเอ็ดพันแม่ ตัวละสิบเอ็ดพัน
เขียดแมงดา
นะ ซื้อสิบไปได้นี่ซื้อตัวละสิบเลย อืม
โลละสิบเอ็ดพันกีบโอ้สมราคาละมันหายากยอดวายก็มีนี่ฟ้าเพิ่นปอกให้สดเลย ยอดวาย ปลานิลปลาดุกกบไข่มดแดงอ๋อดูไข่มดแดงไข่ใหญ่ขนาดนี้งัวน้อยสายสะออนผักหวานเนาะนี่ว้าวโต
หวานค่ะ
งามดีผักหวานไข่มดแดงอ๋อโตไข่มดแดง
งามเด้อ
ไดโนเสาร์น้อยก็มีนี่ว้าว
ไดโนเสาร์
จานสามพันบอกไข่มดแดงไหม
สามสิบห้าสิบ
โอ้ สามสิบพันกบเขียดกระปูปลาหอย
ให้หมดค่ะเธอได้ไหม
ของอยู่ของกินเนาะอาหารธรรมชาติอาหารป่าเนาะอาหารลาวเฮาเนี่ยเต็มเลยเนี่ยหอยแดงขี้เหล็กก็มีเนี่ยมีเผามีหอยไข่มดแดงปลาข้อเนาะปลาคอใหญ่ปลาคอน้อย
หาหาเป๋าหนึ่งไงได้บ่เป๋าหนึ่ง
โซนขายปลาโซนนี้ปลาข้าวโอ้ปลาออกแล้ว
พี่คุณดูออโต้
โย
คณะเด้อ
เอ้ยเป็นขายปลาคอใหญ่เจ้เป็นขายปลาคอใหญ่อ๋อใหญ่เลยนี่อ๋อมีหลายไซส์ขนาดนี้
มันเต็งกันอะไรแย่
ภาคเนาะไม่ใช่ปลาคอใหญ่ฮานเจ้าเนี่ย
ปลากระโดดน้องมาจากเมืองชน
โอ้มาในเมืองชนปลาคอใหญ่ปลายังดิ้นอยู่เนี่ยเอ้า
อ่ะพวกแรกก็ฮัตตละโลดิ
ปลาคาคา
ปลาหน้าใหญ่เด้อ
ปลาคอใหญ่
ปลาหน้าใหญ่เลย
โอ้ออกแล้วออกแล้วพอดีปิ้งปลาในปลาเพาะอ๋อหลายคักหลายแน่เนาะปลาน้ำคลองนี่ปลากด
เรือปลาดุกตายถือเน่น้อยหนึ่งนึงสะ
ปลาดุกนาเอี้ยน
ก็ตายตายถูก
ปลาคอ
โอ้ยเอามาที่ทางให้
เบิ่งโซนด้านนอกเนาะเพิ่นจะขายเป็ดขายไก่นะขายหมูขายแบ้เนี่ยอ่าโธ่เต็มเลยพี่น้องเลยอยู่โซนด้านนอกข้าวสารข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็มีปลากดปลาสะแงงโซนนี้ปลาเต็มแล้วเนาะมีทั้งปลาเพาะปลาปากปลาขาวหมักบวบน้ำยานางหน่อไม้เป็นตาสะออนยังอยู่ยังกินเนาะพี่น้องเอ้ยตลาดเช้าสวรรค์ไซเฮ้ยเปิดร้านขายปลาคือกันเนาะ
รอแล้วให้แสนหาพันเอาแล้วให้แล้วหาพันละแสนหนึ่ง
มีทั้งปลาคอใหญ่ปลาคอน้อยปลาบูเนาะ
บ่มีแต่ว่าเบอร์เราค่ะก็ต้องเว้าเองเหรอวะเว้า
ไม้แปลกหนังเข้มเนาะอืมมีฮอดนกบัดนี้นกหยังล่ะเนี่ย
ลูกกระจอก
นกกระจอกโอ้หลายขนาดเด้อ
โอ้ยสองพันกันหนึ่งบาทเอ้ยเคยกินนะเฮ้ยเคยขาย
อันนี้หอยเล็บม้านะอันนี้ร้านขายปิ้งปลาเนาะเป็นปิ้งขายแบบสดๆเลยเนี่ยโอ้ขายขนาด ปลาแห้งปลาแก้วพี่น้องเนี่ยอ้าวโธ่โซนด้านในขายสาลี่ขายมะพร้าวเนาะมักถั่วผักบ้งโอ้เต็มเลยนะอ้าวโธ่มะพร้าวปอกสดๆเลยเนาะนี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศอยู่ที่ตลาดเช้าสะหวันไชเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวอีกเทื่อหนึ่งเนาะ <coughs> สำหรับคลิปนี้มาฮอดนี้ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยโอกาสหน้าพบกันใหม่สบายดี